ก็ลองย้ายกันดูนะครับ ลักษณะที่ <coughs> ผมได้ ทำการทดสอบการเรียกใช้งานกับปวิยาเมื่อกี้นะครับ ก็จะเป็นลักษณะดังนี้นะครับ ก็คือ ผมทำการ call ไปนะครับ call ด้วยเสียงนะครับ ปุ๊บ ที่ตัวคอมพิวเตอร์ของปวิยานะครับ ก็จะเห็น status อยู่ตรงด้านล่างขวานะครับ จะบอกว่าประเสริฐภาพ incoming call หรือกำลังเรียกนะครับ จากนั้น call เสร็จไปปุ๊บ อันนี้ผมจะทำการเรียกอีกครั้งหนึ่ง โดยใช้ตัววิดีโอคอลนะครับ ก็ accept วิดีโอคอลปุ๊บ ก็จะมองเห็นภาพนะครับ เหมือนที่ทดลองไปเมื่อกี้นะครับ ผมลืมไปแล้วว่า ไม่แน่ใจน่าจะเป็นอย่างนี้ คือเวลาเราเรียกวิดีโอคอลไปเสร็จปุ๊บเนี่ย มันจะ auto ทั้งเสียงและภาพนะครับ ลองกดวิดีโอคอล
พอได้ยิน ไม่ได้ยินเสียงแล้วค่ะ
ก็คือเวลากดเรียกวิดีโอคอลนะครับ มันจะเอาทั้งเสียง และภาพมาให้นะครับ ก็คือสังเกตง่ายๆก็คือว่าเราใช้อะไรอยู่ก็ <coughs> มันจะแสดง status ที่ตัวไอคอนที่เราใช้งานอยู่นะครับ ก็คืออันนี้ก็คือทั้งเสียง และก็ภาพนะครับ ในกรณีนี้มีบางคนบอกว่า <laughs> แล้วไอ้ข้อความที่เราแชทมันหายไปไหนนะครับ คือ เบื้องต้นเนี่ยมันไม่หายหรอกครับ เพียงแต่ว่ามันไม่ได้ถูกเรียกใช้งานนะครับ เราสามารถเรียกใช้งานตัวแชทขึ้นมานะครับ โดยการคลิกที่ของแชทนะครับ ไอคอนของแชท และสามารถพิมพ์ข้อความเข้าไปได้นะครับ เหมือนกันครับ ส่วนรูปภาพพวกนี้นะครับ บางครั้งเนี่ยมันอาจจะไปติด ไปบัง ภาพที่มันมีเป็นความสำคัญอยู่ หรือภาพที่ต้องการสื่อความหมาย เราสามารถเอาเมาส์เนี่ยครับ ไปคลิกแล้วลากจัดวางตำแหน่งได้ ลากวางตรงนี้ก็ได้ <laughs> ก็คือตำแหน่งที่เราต้องการได้
เจอเลยอ่ะ
แล้วค่ะ
แต่ละคนมันจะไม่เหมือนกันนะครับ ผมย้ายแต่ของปวิยาไม่ย้ายนะครับไม่ย้ายตาม ย้ายใครย้ายมัน
ย้ายหน้าก็ได้
ข้อจำกัดหลักๆเลยนะครับของตัวระบบ Office Communicator เนี่ยนะครับ ก็คือ มันจะมองเห็นภาพได้แค่2ทาง นะก็คือ ตัวเราเองกับคนที่กำลังสนทนาอยู่ณขณะนี้หรือคนที่กำลังพูดนะครับ ยกตัวอย่างเช่นทั้งสำนักของเราเนี่ยเข้าจอยอยู่ในระบบนี้ทั้งหมด 11 คนนะครับมันก็จะมองเห็นภาพแค่2คนเท่านั้น คือคนที่กำลังพูดณขณะนั้นกับตัวเราเอง นะครับ ถ้าปวิยากำลังพูดอยู่ณขณะนี้ก็แสดงเอารูปของป วิยาขึ้น น้องนายพูดต่อ ภาพมันจะดีเลย์สักนิดนึง ทิ้งระยะอาจสัก30วิกว่าที่ภาพของน้องนายจะขึ้น เพราะว่าไม่งั้นละ ถ้าเกิดมีการเถียงกันนะครับภาพมันจะสลับกัน นะทำให้เราดูไม่ออกว่าใครกันแน่ที่เป็นคนกำลังพูดนะครับเพราะฉะนั้นตัวระบบเนี่ยมันจะดีเลย์นิดนึง คนที่จะพูดจริงๆเนี่ยก็ต้องพูดในลักษณะของการต่อเนื่องครับถ้าเป็นพูดต่อเนื่องละมันก็จะเอาภาพขึ้นตลอด นะครับ
ลองเลยลองเลย
เราพูด
ลองเลยลองเลย
ค่ะ
<coughs> การสมมติว่าเราคุยกัน2คนละ ต่อไปอาจจะมีข้อสงสัยเกี่ยวกับ งานอื่นเราจะเชื้อเชิญคนที่3เข้ามานะครับก็โดยการคลิกที่ ตัว invite นะครับ เดี๋ยว มันเด้งมาทางนี้ผมคลิกไปเสร็จปุ๊บ มันก็จะกดรายชื่อขึ้นมานะครับรายชื่อใน contact list นะครับ อันนี้ใครนี่ รสสุคนคุยกับใครอยู่ครับ
ไม่ใช่
เป็น busy ตลอดเลย
ใช่
change status ตัวเองหน่อย อ๋อมันมี status อีกอย่างหนึ่งนะครับที่เป็นห้ามรบกวนนะครับ ก็คือ status ห้ามรบกวนเนี่ย มันรบกวนไม่ได้จริงๆนะครับเห็นว่าเขาออนไลน์อยู่แต่เราจะส่ง แชทส่งเทคอะไรไปหาเขาเนี่ยไม่ได้นะครับ
คน
ของอนุธิดาอ๋อไปไหนละ
ไม่ยอม ไม่ยอมเลย
ไหนนะ เดี๋ยวมันโผล่จอนี้ อนุธิดารสุคนธนงศักดิ์สารพันธ์ อันนี้ไม่เกี่ยว
ผมเลยดิ
หมดหรือยัง
สีอะไรวะ
ธีรวัตรอยู่ไหน
สีเหลือง
นั่ง
อันแรกสีเหลือง
นี่นะครับ
แอร์
ทำไมเหลืองอ่ะ
เราเสร็จพอดี
อ๋อ
จง
ติดใครอยู่คนหนึ่ง ทีละคนอ่ะ อนุธิดา อะไรนะบอลเรื่อง
อีกกล้องนะ
นัทพัฒน์ นะครับกรุณาเบาเสียงของแต่ละคนนะครับเพราะมันจะเริ่มหอน ปิดเสียงไปเลยก็ได้นะครับ
กล้าไปหรือยัง
ก็ ทดลองปิดแต่ลำโพงก็พอนะครับ ไม่ต้องปิดนะครับเดี๋ยวมันจะไม่เห็นภาพนะครับว่าใครกำลังเป็นคนพูดนะครับ หลังจากที่ทำการ connect ไปเรียบร้อยแล้วนะครับมันจะมี status บอกตรงด้านหลังของแต่ละคนอยู่นะครับว่าตอนนี้เขาเชื่อมต่อแบบไหนอยู่นะครับ อันนี้ก็คือเป็นลักษณะของตัวแชทนะครับ อันที่2ก็คือเป็นเสียง อันที่3เป็นภาพนะครับ ตอนนี้ผมจะหยุดพูดแล้วเอาให้ สักคนใครที่พูดเก่งๆพึ่ง
เอาพึ่งเหรอ ลืม โทษทีพึ่งอยู่ไหนเนี่ย พึ่ง
ไม่มีกล้องทุกคน
แน่
จับสาว
โทรได้
พี่เจ
พึ่งก็มีเอากล้อง
พูดกับกดเนี่ย
พึ่งรัดด้วย
พี่กระพง
เอกพงษ์เนาะ เอกพงษ์ได้หรือยัง มาอย่างแอบมาหน่อยแอบมาหน่อย 1 2 3 4 5 6 7 8 9
พี่กระพงเป็นคนยัง
ของค้าง สตางค์แอบของมาหน่อย
ของค้าง
ของค้าง
อยากได้ไหมใช่ไหมพี่โจ
แอบมาหาของเลยครับ
เครื่องเหมือนแม่ไหม เครื่องใหม่เลย
นี่ไง
เขาไม่เปลี่ยน
แล้วเวลาประชุม
แไปด้วย เอาเวลามีใครมาอยู่ ไม่รู้ มีเท่าไหร่
เฮ้ยทำไมคุณธิดามีกล้องอ่ะ
ไม่มี ก็ไม่มี
มีที่ DC มีที่ DC มีที่ DC
PC ยังมีเนี่ยเครื่องนี้ก็มี
เพราะเครื่องนี้บอกมีกล้องเหรอ มีกล้อง
เอาเหรอเครื่องนี้ไม่มีกล้องเหรอ
ไม่มี อยากซื้ออะไร ซื้อใหม่ค่ะ
เดี๋ยวใช้ให้คล่องๆเลยเดี๋ยวซื้อยกชุด ซื้อกล้องมาติด
ได้เลย
ผมจะให้ดู status ชัดๆอีกครั้งนะครับ เนื่องจากว่าของบางคนเนี่ย จะเคยมีกล้องอยู่แล้วนะครับ มันก็เลยจำโปรไฟล์เดิมไว้ แต่ status มันจะเป็นกล้องเป็น pause อยู่นะครับ ก็คือใช้งานไม่ได้ โอ้ไม่ได้ทุกคนอ๋อมีบางคน ของ อาจารย์เผาก็ไม่ได้นะครับ
ครับผมไม่ได้ไอ้แม็กมันไม่เห็นไอ้ driver ไอ้ Windows ไม่เห็น driver
ครับ
เดี๋ยวให้ยืม Handycam คนละตัว
ทีนี้มันเวลาใครคนไหนพูดมันก็จะแตะคนนั้นเลย
ใช่ครับ
มันก็ไม่มั่ว เหมือน conference ตอนแรกๆ ใช่ไหม
ประมาณนั้นครับ
มันตั้งอย่างอื่นได้ไหม มีคนตอบมันก็วิ่งไปวิ่งไป เหมือนห้องประชุมหนึ่งอะเวลาใครพูดก็หมุนไปหมุนไปอย่างใช่ป่ะตอนแรกๆมันหมุนมั่วเลย
อ๋อ
มีวิธีหรอ
ก็มันจะ delay ประมาณอย่างที่ผมบอกครับสักแป๊บหนึ่ง มันจะไม่ทันทีนะครับ Something someone X ลองเพลงชาตินะครับ
โหล
เอานั้น
โหล มันจะบอกไป
รอทำไมดี
ร้องเพลงเนี่ยร้องเพลงสักเพลงนึง
มัน
อัดอั้นตันใจมันก็ระบายออกมาแล้ว
เพลง
บ้า
โหลครับโหล
นะ
ฮัลโหล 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 PAP ได้ก่อน
ไม่มา บ้า
อ่ะปล่อยเพลงยังไง
เสียงมาแต่ว่ากล้องไม่ไป มีกล้องเหรอ มีก็
นี่เหรอ ก็ มีหาที่เสิร์ช
น่าจะมา
แต่เสียง